สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Catholic Report ช่วงเรามีพระสันตะปาปาใหม่แล้วนะครับคือ พระสันตะปาปาฟรังซิส องค์ที่ 266 ยังมีเรื่องราว กิจกรรมหลายอย่างที่พระองค์ได้กระทำผ่านมาตั้งแต่ เข้ารับตำแหน่งนี้นะครับ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ประธานาธิบดีของประเทศอาร์เจนตินานะครับก็ได้ เข้าเฝ้าพระสันตะปาปาแล้วได้มีคลิปวิดีโอจาก Rome Report ก็ได้นำเสนอเรื่องราวน่าประทับใจมากนะครับและ พระองค์ก็เป็นกันเองกับประธานาธิบดี ซึ่งชื่อคริสติน่าเฟอร์นันเดสเดอคิชเนอร์นะฮะ อันนี้ก็คิดว่าคงเป็นข่าวท่านผู้ชมคงได้ติดตามและก็ยังมี เรื่อง ในวันนี้เรามีมิสซาแต่ว่าก็ยังมีกิจกรรมก่อนหน้านี้อีกซึ่ง ได้กระทำ เมื่อพระองค์ได้นำสวดบท ทูตสวรรค์นะครับสมัยก่อนจะบอกว่าเทวทูตถือสารเนี่ย พระสันตะปาปาก็ได้ตรัสกับประชาชนประมาณ 150,000 คนที่มารอสวดภาวนาพร้อมกับพระองค์และพระองค์ก็ได้เน้นย้ำเรื่องการให้มีความเมตตา และก็การ ให้อภัย และก็ตรัสว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงพร้อมเสมอที่จะให้อภัยแก่ทุกคน โดยไม่มีความเหน็ดเหนื่อย มีแต่มนุษย์เราเท่านั้นที่จะ รู้สึกจะเหนื่อยหรือเบื่อที่จะขออภัยโทษต่อพระเป็นเจ้าหมายถึงอาจจะ ไม่อยากจะไปสวดไม่อยากจะไปสวดภาวนาขอหรือแก้บาปรับศีลทำนองนั้นอาจจะมีความหมายทางด้านในด้านนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวใน กิจกรรมของพระสันตะปาปาในช่วง ระยะใกล้ๆเนี่ยนะครับคุณพ่อพงเทพก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากนี้ไป ภารกิจของพระองค์ที่สำคัญจะต้องเสด็จไปที่ไหนบ้างครับเชิญคุณพ่อครับ
ครับ เมื่อกี้คุณพ่อพูดถึง พระองค์ทรงนำสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวนะครับที่ลานพระมหาวิหารบุญเปโตรอันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่ได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาก็เลยฮือฮากันทุกคนก็อยากจะ
ใช่ ครับ
ไปเข้าเฝ้าเพราะว่าทุกอาทิตย์พระองค์ต้องปฏิบัติภารกิจอันนี้แต่นี่เป็นครั้งแรกทุกคนก็อยากจะเห็นท่าทางนะครับอยู่ตรงหน้าต่างที่เปิดมา
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพสำคัญนักข่าวทุกคนก็จ้องกันที่จะถ่ายภาพนี้นะครับแล้วก็พระองค์ได้ตรัสประโยคที่คุณพ่อได้เล่าให้ฟัง ว่าพระเป็นเจ้าไม่ทรง เหน็ดเหนื่อยในการให้อภัยมนุษย์มีแต่มนุษย์ที่รู้สึกเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายต่อการก็ไปขออภัยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอันนี้เป็นประโยคที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจนะครับ
อืมอืมอืม อืมอ่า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  อืม ใช่ ครับ
หลังจากนี้ 2-3 เดือนข้างหน้านี่พระองค์จะปฏิบัติ ภารกิจตามกำหนดการที่ทางวาติกันได้เคยวางไว้ให้กับพระสันตะปาปาเบเนดิกต์
อืม เพราะบางโปรแกรมบางรายการเนี่ยกำหนดไว้ล่วงหน้าเป็นปี2ปี 3ปีแล้วนะว่า
ใช่ ครับ เช่นในเดือนมิถุนายนนี้นะครับกรกฎาคมโทษทีนะครับวันที่
อืมอืมอืม
22 กรกฎาคมพระองค์จะต้องเสด็จไปที่ ริโอเดจาเนโรนะครับที่ประเทศบราซิลเป็นการชุมนุมเยาวชนโลก แล้วก็กำหนดการไว้ข้ามปีนานแล้วนะครับพระองค์ก็ต้องเสด็จไปแล้วก็บอกว่าในโอกาสนี้เองเนี่ยคงจะได้กำหนดว่าจะเยี่ยมเยียนประเทศแถบลาตินอเมริกาโดยเฉพาะกลับไปที่อาร์เจนตินาบ้านของพระองค์ว่าทุกคนรอคอยจะต้อนรับพระองค์อยู่
อ่า <laughs> บ้านเกิดบ้านเกิด ผมว่าข่าวนี้นะการชุมนุมเยาวชนโลกที่ บราซิลนี่นะคงจะมากมายมหาศาลเลยนะเพราะ
ครับ
ได้พระสันตะปา
ครับ
อเมริกาใต้ด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้ว เยาวชนโลกนี่เขาก็หวังโดยปกติแล้วเนี่ยนะก็บอกว่าที่บราซิลเนี่ยจะต้องมีมากกว่าที่อื่นๆมากนักเพราะฉะนั้นเข้าใจว่า
ครับ
กรกฎาคมนี้คงจะ มีข่าวฮือฮาอีกมากมาย
ในนี้แน่นอนเพราะว่า
อืม
คนอเมริกาใต้ที่ภูมิใจมากเลยนะครับประเทศแถบลาตินอเมริกาภูมิใจที่โป๊ปเป็นชาวลาตินอเมริกานะครับ
อ่าใช่ ใช่ อ่าครับแล้วก็ยังมี เยาวชนไทยไปด้วยนะครับ
ครับครับ
เยาวชนไทยนี่เขาเตรียมกันมาแล้วเขา กำหนดการต่างๆนี่ พร้อมแล้วแล้วก็
ครับ
เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงไปนู่นแล้วจะต้องทำอะไรบ้างได้ข่าวว่ามีถึง24คนที่จะไปร่วมครั้งนี้แม้จะไกลแม้จะค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะมากแต่ว่าเขาก็มีวิธีการจัดการและก็ไปร่วมในครั้งนี้นะครับ
โอ้ครับครับครับ ครับ แล้วเยาวชนไทยที่ไปทุกคนทุกครั้งที่ไปร่วมชุมนุมเยาวชนโลกกลับมาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากมายนะครับ
อืมอืมใช่
เมื่อกี้พูดถึงกรกฎาคม 22 ถึง 28 ถอยมาหน่อยนะครับพฤษภาคมวันที่ 12 กำหนดการเดิมเนี่ยจะมีการ
อืม
สถาปนาแต่งตั้งนักบุญกลุ่มใหม่อันนี้ก็กำหนดไว้แล้วพระองค์ก็จะต้องปฏิบัติพระภารกิจอันนี้นะครับแต่นักบุญกลุ่มนี้แปลกมากครับเป็นมรณสักขีแห่งโอทรานโตนะครับถูกประหารในปีคริสตศักราช
อืม อ่า อ่าอ่าอ่าครับ อืม
1480 ก็สัก600 ปีมาแล้วนะครับ 500-600 ปีแล้ว
อืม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  อืม
800 คนครับเป็นนักบุญ
800 ละ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากไม่เคยได้ยินเลย
ต้องให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนิดนึงถ้าการแต่งตั้งเป็นนักบุญเนี่ยนะถ้ามีชีวิตปกติเนี่ยนะ
ครับ
ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะต้อง มีเอกสารข้อมูลว่าเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เป็นคนดีต้องพยายามหาว่าดีจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าตายแบบเป็นมรณสักขีก็คือ
ใช่
ตายเพราะเบียดเบียนศาสนาถูกเบียดเบียนถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อเนี่ยหลักฐานตรงนี้จะง่ายหน่อยจะเร็วหน่อยแล้วถ้าเป็นกลุ่มนะ
ครับ
ก็คงจะ
ก็ออกมาทำนองนี้เลยครับคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาไม่ยอมละทิ้งความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแม้ใครจะจับไปฆ่าแล้วก็ถูกเขาฆ่าจริงๆนะครับ 800คนได้ไปสวรรค์เป็นมรณสักขีบัดนี้จะประกาศแต่งตั้งเป็นนักบุญ
อืม อืมอืม ครับ เออเออ อืม เออ
แล้วในกลุ่มนี้เองนะครับก็ยังมี ซิสเตอร์2รูปนะครับ รูปหนึ่งเป็นชาวโคลัมเบียคือคุณแม่เลารานะครับ
อืม
และอีกท่านหนึ่งเป็นพระกนีแล้วก็ซิสเตอร์ชาวเม็กซิกันคือบุญยราศีคุณแม่ลูปินตา
อืม
ก็จะได้รับแต่งตั้งในโอกาสนี้พร้อมกันด้วยนะครับนี่เป็นงานที่กำหนดไว้นะครับ
ครับครับ ที่จะประกาศแต่งตั้งนี่ที่โรม
ที่กรุงโรมนะครับที่
ที่โรมครับ
หน้าพระมหาวิหารนักบุญเปโตรจัตุรัสเนี่ยนะครับ
เออเออเออครับ
แล้วก็พอวันที่ 12 แต่งตั้งนักบุญแล้วถัดไป 18 พฤษภาคมจะมีผู้นำกลุ่มองค์กรคาทอลิกต่างๆ จะจัดการชุมนุมระดับโลกที่จัตุรัส เซนต์ปีเตอร์นี่เหมือนกันนะครับในศาสนาคาทอลิกของเรามีกลุ่ม สัตบุรุษฆราวาสนะครับที่เป็นกลุ่มต่างๆนะครับมารวมกันเดี๋ยวนี้จะมาจากทั่วโลกนะครับเขาบอกว่าจะมีผู้คนนับล้านให้ความสนใจการชุมนุมครั้งนี้แล้วก็จะมาร่วมประชุมกันที่กรุงโรมเนี่ย
อืม
นับแสนนะครับนะ
อืมอืมอืม
จะมีกลุ่มจากโฟโคลาเร่นะครับกลุ่มฟื้นฟูศีลมหาสนิทอิสรภาพและพระพรพิเศษจากพระจิตเจ้าเป็นต้นอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มฆราวาส แล้วพระสันตะปาปาฟรานซิสก็จะได้พบปะฆราวาสจากทั่วโลกนะครับนะครับ
ครับ นี่เป็นแค่ กำหนดการ ใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่ๆที่กำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าแต่ละวันนี่ยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะเออเออ
ใหญ่ๆใหญ่ๆครับ ครับ แต่ละวันนี้ต้องพบปะผู้คนที่มาเข้าเฝ้านะครับนับไม่ถ้วน
อืม เออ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 ใช่
ส่วน 2 มิถุนายนยังมีงานชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทระดับโลก
เออ เออ
นี่แหละครับ
ที่ไหน
อันนี้ปีนี้จะจัดกันที่ พระสันตะปาปาทรงเข้าร่วมการชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกไม่ได้แจ้งนะครับก็ไม่ทราบ
เพราะปีที่แล้วนี่จัดที่ ไอร์แลนด์
ครับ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 
ปีที่แล้วจัดที่ไอร์แลนด์
ครับ
ก็จะหมุนเวียนไปตามทวีปต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะบางปีนี่อาจจะไม่ได้จัดใหญ่ทางการแต่ว่า
ใช่
จัดกันในระดับประเทศอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่า2-3
ครับ
ปีจะจัดใหญ่ชุมนุมครั้งหนึ่งนะครับอันนี้
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเชื่อความศรัทธานะครับ
แล้วเลยครึ่งปีไปเดือนตุลาคมนะครับที่กรุงโรมอันนี้ชุมนุมที่กรุงโรมจะมีการชุมนุมประชุมครอบครัวระดับโลก
นะ
ว่าด้วยครอบครัวนะครับ
อืมอืม
เรื่องความสำคัญของการดูแลแม่ หญิงม่ายหรือว่าเด็กกำพร้าครอบครัวความเป็นหนึ่งเดียวกันในครอบครัวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นงานใหญ่นะครับเขาบอกว่ามีการไตร่ตรองกันว่าความเชื่อจะช่วยพวกเขาเผชิญกับชีวิตประจำวันในชีวิตจริงได้อย่างไรเมื่อเขาไปดำเนินชีวิตครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยาและมีลูกๆนะครับ
อืมอืม อืมอืม ผมว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อไม่นานมาเนี้ยมีการประชุม สภาพระสังฆราชของประเทศไทยเขาก็มีการเตรียมที่จะส่งหัวข้อหรือประเด็นต่างๆที่จะให้ทาง ผู้จัดประชุมใหญ่ที่กรุงโรมเนี่ยได้พิจารณา
ครับ
จะเรียกว่าบรรดาพระสังฆราชจะประชุมเนี่ยนะ
ครับ
เขาตอนนี้สำรวจความคิดเห็นว่าแต่ละประเทศอยากให้จัดเรื่องอะไร
ครับ
ประเทศไทยมีเสนอเรื่องนี้เข้าไปด้วยเรื่องหนึ่งและดูว่าจะเป็นหัวข้ออันดับหนึ่งด้วยคือเรื่อง
อ๋อ
ครอบครัว
ครอบครัว
อืมฮะ
พระสันตะปาปาฟรานซิสนี่นะครับหลังจากที่ได้รับเลือกเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาแล้วเนี่ยก็มีคนเอาภาพในอดีตของท่านเนี่ยมาโพสต์ใน Facebook แล้วภาพจำนวนมากเนี่ยเป็นภาพที่บ่งว่าสมัยที่ท่านเป็นพระสังฆราชเป็นอัครสังฆราชหรือว่าเป็นคาร์ดินัลเนี่ยให้ความสำคัญกับครอบครัว
อืม อืม
ท่านจะรวบรวม แม่ลูกอ่อนอุ้มลูกมาเลยบางคนยังต้องให้นมลูกเลยนะครับ
นะ อืมอืม อืม
มาแล้วท่านก็ปกศีรษะทั้งเด็กทั้งแม่เพื่อต้องการจะประกาศว่าสถาบันครอบครัวนี้สำคัญด้วยเหตุว่าเยาวชนในลาตินอเมริกาและเยาวชนในยุโรปเนี่ย หลงผิดไปทำแท้งเป็นจำนวนมากพระองค์ต้องการจะประกาศว่าการเป็นแม่คนเป็นของดีเป็นของประเสริฐ
อืมอืมอืม อืมใช่ครับ
เป็นของที่พระเป็นเจ้าทรงเสกและก็อวยพร
ครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าพระจิตเจ้าทรงทำงานถูกแล้วที่เลือกพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับเพราะปัจจุบันสถาบันครอบครัวนี้ต้องได้รับการ
อืมอืมอืม เน้นมา อืม
ให้ความสำคัญได้รับความสนใจอย่างมากนะครับ
ครับ ครับครับก็เท่าที่คุณพ่อเล่าให้ฟังนี่ผมก็รู้สึกว่า เป็น ภาระหรือว่าเป็นงานอภิบาล ระดับสากลนะครับแล้วก็
ครับ
ต้องติดตามกันต่อไปเราคงจะมีเรื่องราวมาพูดคุยกันครับ
ครับ
อยากจะจบวันนี้ด้วยข้อความของพระครินันตะเคลนะฮะ
ครับ
พระครินันที่ เพิ่ง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครินันล่าสุดอายุแค่55เนี่ยท่านก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ใน วิทยุวาติกันบอกว่า ช่วงระยะเวลาไม่กี่วันไม่กี่นาทีที่พระองค์ปรากฏ พระองค์ ต่อหน้าประชาชนเนี่ยพระองค์ได้ใจคนไปหมดแล้ว <laughs> หมายความว่าทุกคนประทับใจและชื่นชม ในชีวิตและบทบาทของพระองค์นะครับเพราะก็คิดว่า ชีวิต ที่เป็นประจักษ์พยานอย่างนี้ครับโลกต้องการ ความรู้ในหนังสือ มันมากมายมหาศาลแล้วนะครับใครๆก็รู้และเรียนทันกันได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่โลกต้องการในวันนี้คือชีวิตที่เป็นประจักษ์พยานนะครับด้วยชีวิตของตัวเองครับก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ